Make you feel, make you feel love again. I need you.
สวัสดีครับผมโตโร่โคโมสึครับกับ Komutsu Gundam Channel กันพลาบ้านๆของเราวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับกันพลากล่องพิเศษสเกล1:100อีกกล่องหนึ่ง มันพิเศษยังไง ก็คือตัวของเนื้อพลาสติกเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความละเอียดแล้วก็สีสันเนี่ยคมชัดสูงมากเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเคลือบเงา มาให้บนผิวพลาสติกอีกด้วยมันจะดูเป็น glossy glossy นะครับ จุดเด่นอย่างก็คือตัวของโครงในที่เป็นโครงในสำเร็จรูปเป็น die cast metal frame นี่ die cast metal frame นี่ผมเคยได้ยินมาเยอะแล้ว แต่เขาเพิ่งมาเจอของจริงก็วันนี้ครับ die cast คืออะไร die ก็คือแม่พิมพ์นั่นเองในทางอุตสาหกรรมเนี่ยก็ใช้คำทับศัพท์นี่แหละครับ die ส่วน cast casting ก็คือการนำโลหะหลอมเหลวเอามาใช้ ดังนั้นการทำ die casting ก็คือเราใช้แรงดันอัดหรือฉีดโลหะหลอมเหลวเข้าไปสู่แม่พิมพ์ วิธีการทำแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถใช้แม่พิมพ์ที่มีความซับซ้อนได้เลยนะครับ พูดมาซะยืดยาวเนี่ยคิดว่าคนหลายคนคงจะฟังแล้วเดาถูกแล้วแหละว่าผมจะพูดถึงกันพลากล่องไหนที่ผมพูดมาเนี่ยก็เป็นคุณสมบัติทั้งหมดของตัวเนี่ยครับ hirm หรือ High Resolution Model วันนี้เนี่ยผมมีไอแบบก็คือกันพลาตัวนี้ครับ God Gundam นี่เนี่ยครับ God Gundam กล่องนี้เนี่ยเมื่อกี้ได้ดูไปแล้วเป็นไงบ้างครับ ตัวสีสันและความคมชัดของกล่องเนี่ยมันสวยงามเลยเนาะ สลับข้างในเป็นยังไงเนี่ยผมว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่ะเนี่ยครับมาแล้ว God Gundam Hi RM High Resolution Model นะรหัสเป็น GX 13017 NJ2 2 แสดงว่าต้องมีตัวก่อนหน้านี้เนาะ ถ้าเราดู ในซีรีส์ภาคนี้ครับคือภาคของตัว Mobile Fighter G Gundam ก็จะพบว่าตอนแรกๆก่อนที่จะเป็น God Gundam ก็คือ Shining Gundam นี่เอง ซึ่งต้นแบบของ Shining Gundam ก็คือ Gundam ของอุรุเบะนั่นเองครับ Gundam อุรุเบะนี่ก็ยังสามารถพัฒนาขึ้นเป็นตัวของ Rising Gundam นี่ แล้วก็ Blazing Gundam ด้วยแล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยต้นฉบับจริงๆก่อนที่จะเป็นตัวอุรุเบะก็คือเนี่ยครับยามาโตะกันดั้ม ซึ่งยามาโตะตัวนี้ปรากฏใน ภาคของ Mobile Fighter G Gundam นี่แหละ แต่ว่าเป็นเรื่องของการต่อสู้ครั้งที่ 7 เนาะนุกต้องย้อนกลับไปนู่นเลยเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าเรากลับมาดู God Gundam ของเราดีกว่า ตัว God Gundam ของเราเนี่ย โดยมีนักบิน นักบินก็คือ domon kasshu นี่ domon kasshu ให้ดูสิ มีไหมชื่อนี่ครับ เป็น domon kasshu เป็นนักบินสำหรับตัวของ God Gundam ตัวนี้ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าดู mobile suit ในภาคนี้จะเห็นว่า cockpit ผมไม่รู้เรียกว่า cockpit ดีหรือเปล่าเนาะลักษณะมันแบบแปลกออกไปจากภาคอื่นมากเลย เพราะว่าการบังคับเนี่ยเป็นลักษณะของ360 องศานะครับ ก็ ถ้าพูดถึงการบังคับหุ่นยนต์ลักษณะเนี้ยผมเองทำให้คิดไปถึงตัวการ์ตูนตัวหนึ่งครับ สมัยผมเด็กๆเลยนั้นผมชื่นชอบมากเลยก็คือ เทพสมิงไลก้าเนาะ ไม่รู้ใครจะทันบ้างหรือเปล่าเรื่องนี้การบังคับมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยครับ ก็คือเอา ตัวคนเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ขยับไปขยับมาให้หุ่นขยับตามเนาะแล้วคนก็จะมี ลักษณะของการต่อสู้โดยใช้มือเปล่าซะส่วนใหญ่ ก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องส่องแผงสำแดง hirm เนี่ย เรามาดูก่อนเลยว่าข้อมูลข้างหลังมีอะไรบ้าง ขออนุญาตโม้นิดนึงเพราะผมว่ารายละเอียดมันน่าสนใจมากครับ ก็เริ่มจากตัวนี้ครับ นี่หัวกล่องเลย นี่ ก็คือตัวโครงใน ของ God Gundam ตัวนี้ครับ แล้วก็จะบอกว่าข้างในเนี่ยมันเป็น ตัว die cast ด้วย die cast metal frame เนาะ บางจุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของเหล็ก ตามข้อต่อต่างๆ มันทำให้ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงค่อนข้างจะสูง มาดูเรื่อยๆแล้วกันคร่าวๆเนาะจุดนี้ครับ จะเห็นว่าอันเนี้ยผมตื่นเต้นเลย เพราะมันเป็นหุ่น ที่มีโครงใน เป็น die cast แบบเนี้ยของผมอันแรกเลย แล้วก็สไตล์ของเขาเนี่ยผมชอบเลยเขาออกแบบมา สำหรับการรบในระยะของการประชิดตัว โดยการต่อสู้ชนิดนี้เป็นยุทธวิธีมือเปล่า ดังนั้นเนี่ยลักษณะของข้อต่อ ต่างๆที่ออกมาพับ งอหรือบิดเนี่ยมันจะเอื้อกับการ pose ลักษณะนี้มากเลย เพราะผมเองเนี่ย ชอบอยู่แล้วการ pose แบบยืนบนพื้นอย่างเงี้ยเจ๋งเลยผมชอบมาก นี่ การออกแบบของเกราะไม่ว่าจะเป็นขาเป็นของตัวช่วงท้องหรือช่วงอื่นก็ดีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการออกแบบให้มันคล้ายกับตัวมัดกล้ามเนื้อ ดังนั้นเวลาเรา action แยกขาเตะต่างๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกของ การเขาเรียกว่าไง ต่อสู้ บนภาคพื้นดินได้ค่อนข้างที่จะแบบ สวยงามเลยแหละผมว่าเนาะ เรามาดูตรงนี้กัน นี่วงกลม ที่เห็นอยู่เนี่ยครับค่อนข้างจะสวยเลยมันคือเอฟเฟกที่ให้มาเป็น Halo Effect เขาเรียกว่าอย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็คือตัวแผ่นของโฮโลแกรมนี่แหละแล้วก็เอามาตัดเป็นรูปตัว วง เป็นรัศมีรัศมีดีกว่า แต่ว่าแผ่นเนี้ยดูแล้วจากตรงเนี้ยค่อนข้างจะสวยทีเดียว ตรงนี้ จุดชุดของมือนี่2อัน จะเห็นว่าชุดนี้เป็นผ้าใสนะครับ สำหรับถ้าใครดูแล้วก็เป็นท่าไม้ตายตัวของที่ใช้ god finger ครับใช้มือเนาะจับขย้ำตรงที่หัว ของ นักบิน ไม่ใช่สิขย้ำหัวของ mobile suit ก็อย่างน่าจะเป็นกฎข้อที่1ของตัว กันดั้มไฟอะครับว่าถ้ากันดั้มตัวใดเนี่ยโดนทำลายส่วนศีรษะไปแล้วเนี่ยก็จะถือว่าแพ้ไปเลยเนาะแต่เขาห้ามทำลายส่วนที่เป็น cockpit อันนี้มือ จะแบ่งเป็น2แบบก็คือมือตัวที่เป็น ฝ่ามือเลยแบบนี้ เนาะ การต่อสู้ยุทธวิธีมือเปล่านี่ถ้ามือฝ่ามืออย่างเงี้ยสำคัญเนาะมันสวยงามดีผมว่าแล้วก็อีกมืออีกแบบหนึ่งก็คือมือแบบอ้ามือ ก็สวยดีแต่จุดเด่นเขาว่าตรงนี้คือตัวของนิ้วโป้ง ข้อต่อสามารถขยับได้ถึง3จุดด้วยกันนี่มีจอย3จุดด้วยกัน อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ส่วนอื่นเอาคร่าวๆแล้วกันอ่ะตรงนี้อีกอันนึงที่ผมอยากให้ดู นี่ที่ผมชอบมากเลยเพราะผมเนี่ยเป็นคนโพสท่าแบบชอบให้ยืนกับปลายเท้าเขย่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยดังนั้นน่ะตัว จุดขยับตรงนี้ที่ปลายเท้ามันออกมารองรับความต้องการนี้ดีมากเลยและที่สำคัญก็คือ มีตัวของ เขาเรียกอะไรเป็นแผ่นยางกันลื่น รองรับส่วนของ ตรงปลายเท้าตรงนี้ด้วยเปิดกล่องดีกว่าฮะเนาะเปิดกล่องดีกว่าจะรู้ว่าข้างในเป็นอะไรบ้างอ่ะมาดูกันเลยเนี่ยลักษณะการเปิดของกล่องเนี่ยมันก็แตกต่างไปกับ ตัวกันพลา ปกติเนาะปกติผมเล่นกันพลาเนี่ยกล่องก็จะแบบ เขาเรียกเป็นกล่องอะไรเป็นฝา ครอบแต่นี่เป็นลักษณะของฝาเหมือนกับ กล่องของเล่นนะเนาะ กล่อง figure ดูกันมีอะไรบ้าง โอ้ แถบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูแผงใกล้ๆเลยนะครับ อ่ะโอเค เนี่ยครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์เนาะ เป็นสติ๊กเกอร์แบบใสนะครับ นี่ นี่ก่อนเลย นี่ครับปุ๊บแผงแรก แผง A เนาะ สีแดงนี่ก็จะเป็นแบบ ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่าอ่ะนี่ จะเห็นว่าตัวสีแดงนะครับ มันเป็นเหมือน gloss เป็นเหมือนกับ เราพ่นเคลียร์เงา ไว้แล้วนะครับแต่ก็ต้องเป็นฝีมือเคลียร์เงาระดับเทพเนาะ <laughs> มันถึงได้แบบเรียบเนียน ทั้งชิ้นแบบนี้ ส่วนสีขาวเนี่ย ผมว่ามันเงา เดี๋ยวผมจะให้เห็นชัดๆอีกทีเนาะ มันเงากว่า สีแดงเยอะเลยครับ หรืออาจจะเป็นเพราะความขาวของเขามั้งพอมัน เป็นความเงาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะชัดเลย ทำให้ผมนึกถึงชิ้นส่วนของตัวนี้ครับ Titanium Finish เนาะ แต่ว่า Titanium Finish ก็จะมีความเป็นมุกแล้วก็เป็นสีแนวลูกกวาด ชัดกว่า แบบนี้เนาะ แต่ความแววของมันเนี่ยทำให้ผมนึกถึงปัญหาตอนขัดเกรดเลย ถ้าเราขัดพลาดขึ้นมาเนี่ยไปโดนส่วนอื่นเนี่ยบอกตรงเศร้าเหมือนกันนะเนี่ย สีดำอันนี้มันเหมือนสีดำแต่ความจริงแล้วมันเป็นสีออกเป็นเทาเข้มเข้มเยอะเลยเข้มเหมือนจะเป็นดำเลยครับแต่มันไม่ใช่ดำเพราะว่าไม่ได้ดูดแสงขนาดนั้นแต่ก็สวยสวยมากครับเนาะ นี่ God slash เป็นส่วนของผ้าใส อาวุธนี่น่าจะมีแค่อย่างเดียวเนาะเป็นตัวของดาบ ชิ้นสีเหลือง สีเหลืองก็ยังมีความแวววาวอยู่เช่นกันครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะแววน้อยกว่าสีขาวสีแดงเนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพื้นสีมันเป็นอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยครับ อันนี้คือ F2 นี่แผงสีขาวทั้งชิ้นเลย สีมันดูแบบ สวยมากเลยมันคมแล้วก็ พูดเลยว่ามันก็ตามชื่อครับ High Resolution Model เนาะ สีที่มันออกมามันก็จะแบบ ค่อนข้างจะชัดเจนมากครับ นี่ ผิวมันก็จะแบบ ไม่ได้สากมากแต่ว่ามีความยืดหยุ่นและความเหนียวพอสมควรเนาะ มันก็จะเป็นรูปนี่ ถ้าสังเกตก็จะเป็นรูปรอยเท้าที่เขาตัดมาแล้วครับ นี่ครับเห็นเนาะ นั้นก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ <laughs> คิดว่าไปทำเอง <laughs> ก็จะมีนี่ที่บอกก็คือ ตัวฝ่ามือ ตัวมืออ้าเนาะ แล้วก็ที่เราจะมาดูกันต่อไปคือส่วนที่เป็นของนิ้วโป้งอะครับ เป็นแผงตัว B1 นี่ พออยู่รวมกันเยอะๆแล้วก็ยิ่งสวยครับ มันมีความแวววาวมากเลยอะ แล้วก็ที่มากับถุงนี้ก็คือเป็น Jewel Sticker นี่สติกเกอร์แบบนี้ผมเคยเห็นเขาเอาไปติดตรงตาของซาคุเนาะก็สวยดีเหมือนกัน นะครับHalo Effect เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน <laughs> ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน นี่คู่มือมาเป็นเล่มเลยเนาะ ส่วนข้างในเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยกัน นี่สวยเนาะสวยมากเลยแหละ ตรงนี้จะบอกถึงว่าการเช็คจุดขยับของตัวโครงใน มีจุดไหนบ้าง ที่ควรจะเช็คดูก่อนเนาะ แล้วก็มันสามารถขยับได้ตามนี้หรือเปล่า เรียกว่าเป็นการประกบของเกราะมากกว่าเนาะ นะครับ ก็คือตัดมาประกบเกราะเป็นทีละชิ้นทีละชิ้น นะครับ เนาะ ก็ค่อนข้างจะละเอียดอะครับ แล้วก็รูปนี้ก็ไม่ได้เล็กจนเบียดกันมากเกินไปผมว่ามันโอเคเลยครับ หน้าท้ายก็เป็นตัวของสติ๊กเกอร์ นี่ สวยดีเนาะ สวยมากเลยแหละผมว่าแล้วก็มาถึงตัวไฮไลท์ของเราแล้วครับตัวนี้ครับ สำหรับผมเนาะ เพิ่งเคยมีเป็นอันแรกเลยอ้าวกับหัว ที่มันเป็นลักษณะของนี่โครงในเนาะ โอ้ ปึ๊บ โอ้ อ่ะ เนี่ยครับ นี่เนาะ สวยเลยแหละครับ มาดูตัวหุ่นกันอุ้ย แน่นมากเลย อ่ะนี่ครับ ตัวของโครงในเนาะ ดูแล้วมัน พอเป็น1:100แล้วมันยาวเหมือนกันเนาะมันสูงดี อาจจะว่าไม่ได้จับ1:100มานานละเนี่ยครับ ดูสภาพรอบๆก่อนเนาะ ส่วนที่เป็นเหล็ก ดูรอบๆครับ ตรงนี้ครับ เป็นจุดขยับหมดเลยนะกลมๆเนี่ยเป็นจุดขยับหมดเลย จะเห็นชัดเลย เขาจะเห็นว่ามีเกราะบางส่วนที่เขาใส่มาให้แล้วบ้างครับ อย่างเช่นส่วนที่เป็นท้องเนี่ยครับ เนาะกับส่วนที่เป็นตัว ต้นแขนกับข้อศอก เพราะผมเข้าใจว่าส่วนนี้ต้องใส่มาก่อนเพราะว่าถ้าเป็นกันพลาปกติเนี่ยสมมติว่ายังเป็น MG เนี่ยถ้าเราจะประกอบส่วนนี้เราจำเป็นจะต้องดึงแขนออกมาก่อน เนาะแล้วใส่ส่วนที่เป็นต้นแขนเข้าไป แล้วก็ใส่ส่วนที่เป็นตัวข้อศอกเข้าไป แล้วเราก็ถึงประกอบ ตัวของแขนเนี่ยเราข้อศอกกลับเข้าไปตรงต้นแขน ดังนั้นการหลีกเลี่ยงของการดึงประกอบส่วนนี้ก็คือเขาคงใส่เข้าไปก่อนเลย อย่างตัวก็เหมือนกันเนี่ยครับ ใส่เข้าไปก่อนเลยเพราะว่าไม่ต้องดึงแยกลำตัวกับส่วนท่อนล่างออกจากกันก่อนที่จะประกบตัวของเกราะเนาะ อ่ะมาดูส่วนขากันเลยเนาะนี่ขา ไงเดี๋ยวผม ขออนุญาตเล่นเลยแล้วกัน
สวยเนาะ
สิถ้ามันหลวมไม่ฝืดแล้วเนี่ยมันก็ยังพอแก้ได้เนาะเราก็ยังมีประสบการณ์ในการแก้แต่พวกนี้ผมไม่แน่ใจว่า
เขาแก้ยังไง
ถ้าจะเห็นถ้าดูดีๆมันคือตัวน็อตนะครับเป็นน็อตมายึดเลย เนาะเป็นน็อตแบบหัวสี่แฉกยึดไปเลย เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันมีการหลวมเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแก้ไขยังไงได้หรือเปล่าอันนี้ถ้าใครมีความรู้ รบกวนคอมเมนต์มาให้ผมเลยละกันเพราะว่าผมว่าเนี่ย ถ้าเกิดมันสามารถหลวมได้เนี่ยผมทำให้มันหลวมแน่นอน <laughs>
แขน นี่ถ้าดูตรงนี้ครับ
ตรงคอเนี่ย มันจะสามารถหมุนได้2อันเลยครับก็คือเฉพาะคออย่างเดียวใช่ไหมครับเนี่ยเฉพาะคออย่างเดียวหรือเฉพาะตรงที่เป็น เขาเรียกอะไรตรง โคนคอโคนข้างล่างนะ เนี่ยครับเดี๋ยวดูนะ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยหมุนได้แล้วตรงนี้หมุนได้มี2ร่องที่หมุนได้ อ๋อ มา คำไม่ห้าไม่ห้าหน่อย ได้หมด สุดยอดมากครับตัวนี้ ครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็ปล่อยให้ผมเล่นกับเจ้าโครงในไดแคสของ God Gundam ตัวนี้หนำใจก่อนเนาะ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาพบกันอีกในเวอร์ชั่นของการประกอบร่างที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ดูว่ามันมีความสวยความงามหรือความเท่ในการโพสท่ามากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ท้ายของคลิปนี้ผมได้ปล่อยตัว 360 องศาการโพสท่าของโครงในนี่แหละ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไว้ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้นะครับ อ๋อและสำหรับคนที่แวะเข้ามาชมใหม่เนาะสำหรับช่อง Komutsu Gundam Channel
What comes my
รบกวนกรุณากด Subscribe สั่นกระดิ่ง ring bell all ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราก็จะได้เจอกันอีกแน่นอนครับ
nowhere else
วันนี้ผมโตโร่โคมัสึหมดเวลาแล้ว สวัสดี ครับ
All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears.